เพื่อนๆจะเอาลูกชายสุดหล่อไปออกทำงาน หวังว่าจะสตาร์ทติดนะคะ หวังว่าจะสตาร์ทติดนะคะ เนี่ยมันจะมีพานแล้วก็จะมีแบบตัด อะไรนะ ตัดหญ้า อันนี้แบบไถดิน
Fertig?
จำไม่ได้ว่าไถแบบไหนเพื่อนๆ ยายไถเมื่อกี้ยายไม่ได้ไถให้ดู <laughs> รถมันเอียงไปข้างนึงอ่ะ ไม่รู้ว่าใส่เกียร์อะไร ทำไปมั่วๆ <laughs> แค่ไถไปเดี๋ยวเอารถพรวน เดี๋ยวรถพรวนมันสตาร์ทได้ก็มาตีเนาะ พรวนดินอันนี้ไถเฉยๆ แต่ว่ายายไม่รู้ว่าใส่เกียร์อะไรยังไงไม่รู้ <laughs> มันเอียงไปข้างนึงมันก็เลยไม่ตรง มั่วๆเอา ให้ยายเอาไปเก็บ ให้แฟนยายเอาไปเก็บแล้วนี่ มัน อันนี้ เรียกว่าอะไรนะ สวนเก่าเห็นไหม ดินมันจะร่วนๆหน่อยเนาะ แต่มันต้องใช้รถตี ไอ้รถตีสตาร์ทไม่ติด เนี่ย ดูดิเพื่อนๆ อันนี้นะ ดินมันยังเหนียวอยู่ เนี่ย แข็งด้วย เนี่ย มันเหมือน
Benzin alle.
<laughs> โอ้ย อะไรมันจะขนาดนั้นเพื่อนๆไปยังไม่ถึงบ้านเลยน้ำมันหมด นี่เห็นไหมมันเหมือนที่เราไถดินไอ้ ที่บ้านเราเลยเนาะมันเป็นก้อนเป็นก้อนอยู่ ต้องใช้รถตีเนี่ยแฟนยายลองไถตรงนี้ไม่ไป รากหญ้ามันเยอะ <laughs> น้ำมันหมด นี่นะคะทีนี้ก็มาเอาหญ้าออก มันไม่ค่อยแตกนะเพื่อนๆดินมันยังเปียกอยู่ ใช้จอบตีก็โอ้โหเหนื่อย เห็นไหมยายถึงเอารถมาไถจริงๆแฟนยายก็ไม่ไถ <laughs> เขาบอกว่าเธอจะไถก็ไถไปนะก็ไม่ไถก็ว่าอย่างเงี้ย พอดีเมื่อเช้านี่มาทำตรงนี้ เอาจอบขุดโอ้ยเหนื่อยกว่าจะได้นี่แล้วมันก็ไม่แตกด้วยเห็นไหม ก็เลยลองเอารถมาไถดูดิ เนี่ยทีนี้ถ้ารถไอ ตีดินมาใช้ได้ก็โอเคแล้ว แต่ว่าข้างบ้านก็บอกวันสองวันจะมาดูให้ มันจะเอาไปไหมมันก็ไม่ง่ายเหมือนเครื่องตัดหญ้านะมันหนักอะเพื่อนๆจะเอาไปให้เขาซ่อมเนาะมันต้องยกไป นี่ยายขอนี่ เก็บพวก ขุดเอาพวกหญ้าเก็บหญ้าออกก่อนนี่ ถ้าเกิด พรุ่งนี้มะรืนนี้ไม่ได้ยายก็จะขอปลูกไอ้นี่ตรงนี้หน่อยไอ้ อะไรนะเขาเรียกอะไร ถั่วลันเตาแครอทอะไรเงี้ยมันช่วงนี้มันช่วงปลูกได้แล้วกำลังดีเนาะถ้าช้ากว่านี้ไปมันก็ไม่ดีนะมันฝนมันกำลังตกไง เฮ้ยเพื่อนเฮ้ยเหนื่อยไม่มีแดดหนาว เลยต้องไปเอาเสื้อตัวใหม่มาใส่เว้ยหนาว ทำงานมันไม่ค่อยเท่าไหร่หรอก แต่ไม่ทำงานนั่งอยู่เฉยๆนี่มันหนาว <laughs> นี่ <laughs> ฟินจังเลย ดอกไม้หอมๆดูข้างหลังเชอรี่ กินเชอรี่นะคะ กินเชอรี่เชอรี่กำลังจะมาใหม่แล้วโอ้ยร่วงใครขอกินนะ ไม่เป็นไรอยู่บนกลาง คือบ่เนาะเนี่ย <laughs> ไม่คือเลย เชอรี่หวาน มาคลุกพริกเกลือได้ยังไงเนี่ย คลุกพริกเกลือนะฮะ โอ้ยขี้เกียจเดินไปเอาเด้ ใช้พี่หมื่นบ่ มะขาม ไม่เข้าเลยอ่ะ ไม่เข้าไม่ มันไม่เปรี้ยว ลม เอาอากาศเย็นไปฝากเมืองไทย <laughs> เอาอากาศร้อนมาแลกกันดู ทำงานเหนื่อยๆก็นั่งพัก กินผลไม้ รีบกิน รีบกิน ก่อนที่ของใหม่จะมา อีก 2 เดือน อีก 2 เดือนก็มาแล้ว เชอรี่นะ ไม่ เดี๋ยว เมษา พฤษภา มิถุนา ก็ละ 3 เดือน 3 เดือน 3 เดือน ไป ไปแค่นี้แหละ อันนี้แค่มาโชว์เฉยๆว่าทำอะไร ยามพักเหนื่อยก็กินผลไม้ รูบับเด้ ปีนี้จะได้กินป่ะ <laughs> ยังไงก็ต้องไปลักกินสักก้านหนึ่งอะ สวยเนาะ ไปเพื่อนๆ เดี๋ยวไปทำงานต่อ จะกินอะไร ไม่เคยวางแผนล่วงหน้าเมนูยายนะ <laughs> เมนูของยาย ทำให้แฟนยายกิน ตัวเองก็มานั่งนึก ไป เพื่อนๆ อากาศมันเริ่มเย็นมาแล้ว เหนื่อยละ เดี๋ยวไปให้อาหารไก่ อาหารกระต่าย แล้วก็เก็บผัก แฟนยายจะกินสลัดวันนี้เนาะ อากาศหนาวมันหุบ ยายว่าจะมาเก็บไปทำไอ้นั่น เดี๋ยวพรุ่งนี้ก่อน ดูก่อน ถ้าพรุ่งนี้ว่าง ปีที่แล้วไม่ได้ทำ ฝนตก ฝนตก ไปไปมามา ไม่ได้เก็บเลย มันหนาวมันก็ไม่บาน ดูเพื่อนๆ ให้อาหารไก่เสร็จแล้วดู เมื่อกี้มืดตื้อๆ นี่แดดออก แดดออก แต่ว่าดูมืด เหมือนฝนจะตกเลย ว่าแดดออกเขายังชั่วหน่อย เมื่อกี้หนาวหนาว ถ้าแดดออกมันคนละอย่างกันเลยนะ ถ้าแดดออกนะ ถ้ามืดอะ โอ้ย หนาว ไปเก็บผักเข้าบ้านละ ยายว่าจะเอาสตรอเบอรี่ไปไว้ข้างนอกก็ไม่ได้แล้ววันนี้ ขี้เกียจแล้ว จะเอาไปแขวนไว้ข้างนอก ยายขอเก็บก่อนเด้อ ไม่ได้เอาอะไรมาใส่ มีถุงอยู่ ใส่ถุงเลย <laughs> เก็บผักใส่ถุง เอ้ย เก็บผักใส่ถุง แดดออกอุ่นเด้อ ไม่ต้องรอให้มันสวยหรอกเพื่อนๆ ไม่ต้องรอให้โต ไม่ต้องรอให้สวย เก็บกินไปเรื่อยๆ เพราะว่าอีกหน่อยก็กินไม่ทันแล้ว นี่ ได้พออิ่มแล้วนี่ ได้พออิ่มแล้ว เห็นไหม นี่ทางนี้โตตามมาเพียบเลยสลัด สลัดกับเรดิชเนาะ ไป เข้าบ้านกัน